มื้ออื่นผมได้ยังเราสิมาเริ่มเฮ็ดแต่เนาะ ไปตัดอยู่ทางได้มาเนี่ยไหมเนี่ย
แม่ยัง
เออ ตัดเบิดเสาเลยเนี่ย
แม่นน่ะ
พ่อบอกซ้ำนี่นะ
ก็สิพ่ออยู่ที่ เฉพาะแต่สองล่างนี่ตึกนั่นให้ของเขาบ่ฮู้
ข้อมี เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวว่าสิมาปลูกอยู่นี่ได้ จำนวนรอยเบี้ย แต่เฮ็ดพาแซ่มึงไว้ก่อนซ้ำไว้ก่อนบัดฝนตกแล้วจึงเอาเอาลงใส่ เพิ่งเนี่ยเนาะแก๊สตัวนี้เนี่ยมันบ่
โดยเอาไว้เลี้ยงเฮิง
เนี่ยสิมีเลี้ยงเพิ่งเด้อเนี่ย แก๊สแก๊สลูกปืนทองทหารเก่า
เฮิงที่มาอยู่ก้อนเนาะ
ฮะ
เฮิงที่มาอยู่ก้อนเนาะ
เออบ่ได้เอาเสียมาใส่เทื่อ แก๊สนี้โอ้ยกุมดนเนี่ย ไปวางไปวางไปตามป้าตามป้าก็ต้องแห้งเนาะอู้บุญ มาอัปเดตเฮือนบ่ได้ไหนสร้างมาแล้วถ่ายคลิปแต่ละคลิปบ่มีได้สร้างไปเฮ็ดเฮือนจากเทื่อ บ่แล้วเขาก็จะเอาจนมาอยู่ก้อนเราได้นี่น่ะฟ้ามาอยู่ฝนตกเด้
แบ่งบานโตเนาะหลังจากเราสงกรานต์
เดี๋ยวสร้างบาท
ด้วยด้วยนี่อะไรด้วยเอาขึ้นเลย
อ่าเบิ่งติ๊กเบิ่งลูกนะ
บุญรอดลูกกูต้องลงมาเดี๋ยวลูกนะ โอ้สบายดี เย็นพ่อ นี่เพิ่นมามอบเครื่องมอบขนม้มอบเงินสองแสนกีบ
โอ
ลงบอก
ให้ให้เพิ่นพูดละบ้างเลยดิ อ่าให้เขาติดบอหนึ่งให้
เออแยกให้เลย
เอาเครื่องมาให้เด้อ อ่า
เบิ่งมีผู้มอบเครื่อง
เอาลุกลุกมานะลุกลุกมาลุกมาลุกมานะ
ขนมลูก
เพิ่นมาที่น้ำอืม
แล้วนบเนี่ย
โอ้ นี่โอ้นกงามเอาเลยลูกเอ้ยขอบใจขอบใจ
นี่ลูกผู้ใดนะคนนี้นะนี่ลูกผู้นั้น
นี่ลูกสาวติด อันนี้เครื่องขอบใจเพิ่นเลย
ติ๊กปิดหน้าพี่แม่ลูกปิดหน้าพี่แม่ติ๊ก
ขอบใจเพิ่นเลย
ขอบใจเพิ่นได้ไหม
เนี่ยเพิ่นจะเอาเงินปิดบ้านมาดีๆมาสาวลีเออเฮาเนี่ย
เออ
อ่าเอา ขอบใจเพิ่นก่อน
เอาเงินไปซื้ออันกินเด้อโดย
เลยแน
เออ่
หนึ่งแสนกีบและกระทั่งซาวล
วันนี้ชาลีเนาะ
ี โดย ซาวลีเพิ่น
เพิ่นหลับ
ซื้ออัน กินกินเด้อ โดยเอา
อ่า แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ทายติบ่ให้รวมติ
ให้บอกน้อง
ให้ให้หูกันเลย
ว่าน้องๆจับกองให้
อ่า
อ่าก็ถือว่าตอนนี้พี่น้องเอฟซีเพิ่นมามอบเครื่องจังซี่แหละเนาะ
บุญนำไลฟ์สดอยู่
ให้หูกันเลย
เลยไอ้เพิ่นรอดลูกไปถ่ายรูปไปเออนั่งนี่ก็ได้นั่งนี่เอ้ย
เออ
เดี๋ยวลงมามาถ่ายรูปไหม
หาแม่ไป โอ้ได้ขนมไล่แท้บุญรอดเด้อ้
เอ ยได้ขนมเลย
อืม
อืมให้กินเนาะขนมมาเนาะ
อ่อน
ดีเลยไอ้อะ
เอาเงินนะ
อ่าไอ้บุรัดไอ้รัดบังบังกองนี่พ่อติ๊ก
เออ
ติ๊ก
อืมครับ
ติ๊กคนงาม
เออ
ติ๊กคนงาม
เดี๋ยวน้ำมากองเฮ
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
นอนค่ะ
อ่าขอบใจหลายเด้ออู้ไอ้บุญรอดเฮา
อ่า
ไปเฮ็ดแค้วมาเหรอ
โดยแม่นแหละ
อ่า
นี่เนี่ย
โดย
เออ
โอ้เห็นติดตามอยู่เนี่ย
ผู้งามขึ้นเลยเนาะ
งามขึ้นแล้ว เลือดแต่พ่อมยาว
เออ เหลือแต่ผมยาวบัดเนี่ย
วันนี้ได้ไปตัดพบ
ฟ้ามันนี่เด็ดหอนเนาะ
บอพวกมันจงยาวเนาะเฮ็ดมัดเดี่ยวเนาะ
แล้วฮอตโซนดิ
โอ้สดเออเพิ่นอยู่หุ่นหุ่น
นั่งนั่นนะ
เออ
อยู่หลังนั้น อ่ะอัน
เอออันนี้ก็แม่นเนาะ
โดยแม่นแหละ
แมนแมนเท้าแพท
เลียนเลียนไปหมดเลยเพิ่นเพิ่นนักสิแบ่งกันดอกอ่ะ
เดี๋ยวนะ อืม
สิได้แบ่ง
เออแล้วมันตั้งหนวดไปนี่เนาะ
อ่าแม่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮือนกำลังสร้างเนี่ยในสร้างกำลังมา
เดี๋ยวนี้แหละ
อืม
เพราะพักพักนั้นพักสงกรานต์
โอ้มาเบิ่งก่อนเนี่ยสร้างเพิ่นกำลังมาแล้ว
ได้อ่านคนไทย
เนี่ยแม่เท้าแพทเพิ่นนอนอยู่เนี่ยอ่าแต่ สร้างเพิ่นข้าไปตัดไม้ตัดไม้สับฟากซะนี่นะก็เลยว่าซาได้สัตว์เพิ่นว่านะ โอ้มาแล้วเนี่ยสร้าง <laughs> เมายังเมาสงกรานต์อยู่นี่ <laughs> มื้ออื่นผมได้ยังเราสิมาเริ่มเฮ็ดเนี่ยเนาะ ไปตัดอยู่ทางได้มาเนี่ยไหมเนี่ย
เนี่ยยัง
เออ ตัดเบิดเสาเลยเนี่ย
แม่นน่ะ
พ่อบอกซ้ำนี่นะ
ก็สิพ่ออยู่ติ เฉพาะแต่สองล่างนี่ตึกนั่นให้ของเขาบ่ฮู้
เข้ามีชั้นเราได้เข้า
เออ
ไล่แล้วนะ
เข้าเรือ
เออ
เริ่มหักซับหยามแฮงเนาะ
มันแห้งสับยากแท้
ลงนี้ เอาลงนี้เลย แจ็คขึ้นไปเอากินข้าวกันว่า
เออเขาอยากกินข้าวแล้วเด้มันแห้งเลยพูดถึงก็ <laughs> สวยเราอยากกินข้าวแล้วเด้
ป้าขี่รถมาแต่สยาห้างบ่อย่างนี่
โอ้กับเบาแหละมาแต่หกโมง ไปกับข้ามทับพอแล้ว ขึ้นแล้วก็มา มาทุกทิศเนี่ยเหรอ
ได้มาแต่วันพักเนาะ
เออมาแต่วันพัก ยากแต่น้ำปุยห้าผลหินนั่นแหละบนอื่นกับบ่ยากแบบ เพิ่นบลิ้นนำ เออเออเบิ่งไม่มามัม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 น่ะมามัมน่ะ <laughs> มามัมมายังมีเพิ่นน่ะ โอ้ยเปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วอีน้องทรงซิ่งคือเก่าแล้ว โอ้ยตอนนั้นไม่ทำมี ติ๊กอยู่เทิงคนนี้ เครื่องไว้ใจอาบน้ำมันนี่ไหมครับมี เอออาบซะ
เสียงนี่
เมื่อวานนั้น
ประมาณนี้เลย
เราลี่เราไปเช็ดมันเนาะเช็ดมันมัดมือ
นอนี่
เราไม่ได้เอาอะไรนะ ฟันฟันนั่นลำลำ
อืมนออุ่นอุ่น
ฟันกันนิดเดียวในรุ่นหมด
อุ่นก็ซ้ายนะ
เราที่มาแล้วก็มาบอกให้อาบน้ำที่เขานะแล้วตอนนี้เราเมื่อยแล้วอ่ะ แล้วบ้านนั้นเขาจะอาบ จะอาบก็รถพยายามแบบว่าอาบนะเขาเราเมื่อยนะ เราหายไป เรา เอาที่เลย ไอ้ที่ในคือใส่น้ำผู้บ่นะแล้วมันก็ลุกตึ้งแค้นขึ้น
เข้าไอ้
จักเป็นได้เราไปคิดแค่นั้นนะ
อืม
แล้วก็เขาเลยก็ เขาเป็นวันนี้เขาเป็นนี่เขาเป็นนี่
นี่ก็บ้านได้กินแล้วมันไปกินข้าวอยู่
แต่ว่าเห็นว่าเป็นคนที่นี่
น้ำไหลสดอยู่เนาะก็เลยไปเข้าไปมอง
ไม่เป็นไรไม่ได้
ยังมาเท่าจัน
เขามีเท่าแล้ว
กัน
มันเท่าเท่าแล้วคนเท่ามัน คนเท่ามันเที่ยมัน ไม่ต้องเรื่องเที่ยอะไร
สร้างเริ่มมาแล้ว โอ้เราหลับเพิ่นเนาะเย็นดีเด้เนาะ
แท้งานนี่
เออ เรา <laughs> ฝนตกห่ำเนื้อละฟาวมาอยู่
โอ้งานบ่แล้ว
เออเพราะเราก็ว่าเอาเงินบ่แล้วยังฟาวอยู่แท้ซั่น อย่างไดเขาเจ้านี่ฝนมา
อยากจะจนน่ะสิคืออยากอยู่นะ
เพราะนั่น มันเสียเวลาอยู่หิมอยู่นั่นนั่นโอ้เดือนหนึงน่ะ
อืม
เพราะว่าอัน
ไหมแล้วเนาะ
มา
บัดนี้เริ่มมาและตีป่ะเนี่ยมื้อนี้ก็เริ่มเฮ็ดและตี
แม่นแหละ
เออ
ทำมือฉันสิ
มื้ออื่น
วางอีก
มื้อมื้อเฮืออาจจะ มีคนอยู่บ้านเสียแล้วมื้อนี้ ญาติเวลามาซะแน่ครับ อยู่ที่ทางบ้านนอกท้องหน้าเราเขามีคนเสียอยู่บ้านแล้วเขาพาไปยังลักมาได้ หลายมื้อแล้วบ่ได้มานะ
เออ เอออยู่
แต่มาได้แล้วแล้ว
อยู่พี่กันถ้ามามีผู้เสียอยู่บ้านเราแม่นบ่ให้กันไปซะนี่
แม่นแหละ
โอ้ แบบ
มืออื่นเออมือ
จักมือบ่กันไปหั่นน่ะ
มือมันอดกินเนาะ
เอา จนหอดมือเฮาส่งสการพุ่นนะ
ว่า โอ
ส่งสการแล้วล่ะสมมุติว่าส่งสการหัวมือกะมื้ออื่นก็ไปได้
้ อืม
เสียมื้อนี้
คันบ่ส่งสกาแล้วแม่นบ่บ่อยากเขาออกไปไสเนาะ
ตอนค้อนอยู่ยังยังแล้วเขาไปยังออกไปได้
โอ้มันขายเวียกขายงานก็ยากโอ้เนาะนั่นเนาะ
โอ้ยเขาติดหน้ากับจำเป็น เกี่ยวเข้าแล้วไว้ข้างหน้า
เรื่องนี้คนมันไล่ลักเอาเนาะ
เออ คือว่าในโจเคส
อ้าวบ่ได้เอายัง
โจเคส
มาทำเลย
ฟังลาวของที่กันถ้าว่ามีผู้นึงเสียชีวิตเราหมดบ้านเนี่ยบ่อยากเข้าไปไสเลยเนาะ
อ๋อข้างหลังมึงไปมึงไปบัดนาให้ก็จิไป
มัน เราจะมีผู้มาซอยเวียกเขาเนาะ
เขาจำกัดกัน
อ่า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 
ว่าเขาก็ยาก
อืม
เจ้าก็ไปเมื่อไปได้อินโดนีเซียนี่บ่เบิ่งกันแล้ว
อืม
เฮ้ยก็บ่ได้เบิ่งกันละละ
เออ คือว่าเนี่ยเนาะ
เมืองเนาะเขา มี มันยังก่อเขาเอิ้นนะ
ไปเลย
ก็เลยมันยังอันเฮ็ดแบบ มันมี ผู้ฮอกกู้ภัยจังเนาะ เฮามันบ่มีให้ช่วยเลยก็เว้าแฮง
แม่นแหละอยู่พุ่นเนี่ยเขามีผู้อันรับผิดชอบเลยเด้
เขารับผิดชอบ คือว่า
จัดงานจัดห้าฟืนห้าย่างห้าเฮ็ดโลกเฮ็ดเหือนผ้าเนี่ยเขามี
เขาถ้าเป็นเขา
เพราะเรานี่จะเฮ็ดเอาเองเบิดได้เนาะ
แม่น
เฮ็ดเหือนผ้าซะก่อนเฮ็ดโลก
บ้าน
ผู้เดียวบ่ดน
ใส่กัน
มา
ไป
อืมเอาเอาเลยเอาเลย
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายกันแล้ว
กินเบิดเลยนี่
ฮะ
ไปชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายกันแล้วช่วยกัน
ค่อยทำยังพันกินเถอะบันยักแทบนึงก่อน
ใครใครอยู่
เอาก้อนรถ
ได้ บ้านอ้ายอยู่ไสน่ะ
ใส่เนี้ยอยู่บันซี่เมืองหมดวะ
บ้านศรีเมือง
อืม
ข้อยก็อยู่หันห้าปีอันนี้ก็คนสยะ
บ้านใด
ลานะคุณ ลานะคุณ
เออไก่เป็นโอ้ไก่อีกตื้อหมูเนี่ย
มันเป็นเคยอยู่พี่
ไก่ลิ้นบ้านว่ะ
โอ้ ข้ามเนาะหักข้าม <laughs> ข้ามมาไกลเนาะ
ไปไปอยู่ของมาเขายื่นมาพี่จ้าน่ะ เจ้าพงน่ะ
เออจะเฟิงอืม
เชื่อเหรอ
ค่อยได้เฮือนอยู่ข้างโรงแรมอรุณเซียฮั่น อรุณเซียนะมัน สี่แยกเดินห่มพะนะ
อืมอืมอืม ทางนั้นเราก็ใกล้สิอย่างเดินร่วมกันเดินเนาะนั่นแหละ
อืมแล้วก็ยังอยู่ฮั่นคือ
มันเก้าอยู่ที่งา
ตลาดเก่าพี่อืมนี่ขยายมันโดนแล้วหลายปีละตั้งแต่ขยายตลาดไปพุ่นละ
ตลาดเก้าที่
อ่ะพระเจ้าจันกินข้าวแล้วนี่ จันก็กินข้าวแล้ว กินแล้ว เออ เออเรากินหมูเขาเขามีหมูปลา
มันมากินกันไหน
เออเอาก็เลย นี่มีแค่มาลิ้นบนน้ำอยู่นะไกลอยู่นะ ลงกัน เด็กน้อยเขาอยู่ป่าแล้วเนาะเด็กสำหรับเด็กน้อยกาซี บุญนำกะ เดี๋ยวแต่งคนไปนำเอาละเนาะกะคือว่าเนี่ยทุกคนเขาเจ้าก็อยากอยู่ป่าเด้บ่สร้างสิว่าได้เนาะ นับมาก็สิไปคืนจะซ้ำว่าเขาเจ้าเบื่ออยู่ป่าเพิ่นก่อนซะ เพราะว่าเขาเจ้าก็เกิดมาอยู่ในป่าขนาดเฮาเอามาอยู่ในลาวนี่ อยู่อันน่ะบ้านเฮานี่นะ แต่เกือบสองปีบ่ปีป้ายเขาเจ้าก็ยังบ่ติด เนาะก็เลยว่า อาจจะปล่อยไปพุ่นก่อนเนาะเขาเจ้า ว่าจะได้เขาเจ้า อยู่บ่ได้แท้ก็จึงให้เข้ามาเนาะบ่แม่นบ่แม่นบาวัดกับข้างมันยังหรอกเนาะ เบิ่งส่งนี่นะคือสิอยากอยู่หันพุ่น ได้กว่า ตอนน้องจอมมันก็อยู่ผู้ใหญ่อยู่พุ่นหมดเนาะเขาเจ้าก็อยู่กันพุ่น แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าเขาเจ้าอยู่ในใด บ่เคยไปฮอดไปเฮ็ดเฮ็ดจากบ้านเธอเด้ เนาะเออเขาจะติดอยู่ถึงเนาะแขกยามอยู่ถึง นี่มีแขกมายามเบิ่ง บุญนำว่าได้เบียร์ไปไว้ เบียร์ไว้แบบพุก โอ้นี่เด้ ว่าได้ไว้มามาลอยเบียร์ว่าซั่น เดี๋ยวนี้ เบียร์ไว้สิมาปลูกอยู่นี่ได้ จำนวนลอยเบียร์ แต่เฮ็ดพาแซ่บลงไว้ก่อนซ้ำไว้ก่อนบัดฝนตกแล้วจึงเอาเอาลงใส่ มันเป็นต้นแนวนี้ ต้นไว้หน่อย มันก็สิรอดอยู่บ่เนาะ คือสิรอดอยู่แล้ว ซ้ำไว้ยาแล้วเอาลงดิน เขาเจ้าสะปุ๋ยดีรักงามอยู่ เป็นไหว้เอิ้นว่ายังไหว้อัน เขาเจ้าให้ค่ายกินนี่แหละ เกี่ยวกับบ่ฮู้ชื่อว่ามันไหว้มันยัง อาจจะมีชื่ออยู่อาจจะมีแนวพันธุ์มันอยู่ ฟ้าครึ้มฟ้านั่นเนาะนะ ฝนก็เริ่มสิตกละ <coughs> ลอยเบียร์นี่ก็ปลูก อยู่เขตถึงหั่นเด้ ไปไล่เติบ เนาะ สร้างอาชีพมันคงเขาเจ้าเลยตัวนี้อันนึงมันว่ายนี่แล้วเนาะว่ายนี้ได้แล้วก็ มันยังอีก นี่น้องปลาเนี่ยน้องปลากับแม่ เจวอนบอกเพิ่นสิจกให้แล้วก็ สวนมันเดี๋ยวนี้เฮ็ดสวนมันเด้เพิ่นกลับเอาไว้ไปปลูกแซม ก็มีนาเนาะนาแด้ ก็สิเรียกว่าเป็นอาชีพมั่นคงกับตัวนี้ให้ต้องมาพัฒนาก็บุญนำก็ได้เฮ็ดเต็มที่แล้ว สร้างอาชีพมันก็เจ้ามั่นคงบ่ก็เจ้าเข้าไปป่าคืนนั่นแหละ จึงได้ซอกแนวมาให้ปุ๊บแล้วก็แก๊สอันเป็นแก๊สเป็นแก๊สอยู่หั่นน่ะเนาะ นะ เดี๋ยวให้คนเบิ่งก่อน โครงการมีได้โครงการนี้มีปลูกป่า มีนามีน้องปลา นี่ แก๊สตัวนี้มาเลี้ยงเพิ่น นี่นี่ นี่ไว้เลี้ยงเพิ่งเนี่ยเนาะแก๊สตัวนี้เนี่ยมันบ่
โดยเอาไว้เลี้ยงเฮิง
เนี่ยสิมีเลี้ยงเพิ่งเด้อเนี่ย แก๊สแก๊สลูกปืนทองทหารเก่า
เฮิงที่มาอยู่ก้อนเหรอ
ฮะ
เฮิงที่มาอยู่ก้อนเหรอ
เออ บ่ได้เอาเสียมาใส่เถอะ แก๊สนี้โอ้ยคุณดนเนี่ย ไปวางไปวางไปตามป้าตามป้าก็ต้องแห้งเนาะอู้บุญมี <laughs> ว้าย
บายดี
เฮ้ย
บายดีเด้อลูก
ไปดีดูเฮ็ดสดาไปดีนะ
สบายดีนะ
อืมจับมือเอา
สบายดีลุงเด้
สบายดี
เห็นแม่นมไหม
แต่เขาต้องบอกง่ายเลย
อืม
กินนมเนี่ย
เฮียเอาเอาเอานมให้ลุงเนี่ยเอา เอานมนมให้ลุงกินเนี่ย
มาข้อได้ ข้อได้
เอาจบเอาเนี่ยให้ลุงเนี่ยเอา
<laughs> พอไปให้
ป้อนไป
มาข้อได้อ่ะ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 
ป้อนลุงเนี่ยไป เอา
สปาร์คนี้
แม่เอาเอาสปากไป ป้อนลุงไป
สปาร์คนี้ แหม่เว้ย
ว่าลุงหน่อย
กินมาไปเอาสมือพี่นันดามาซะ เอาสมือพี่
เด้เด้เด้เน่เน่เน่อย่าเอาใส่นะ นี่
แม่
เอาเนี่ยให้นะ มา
โอ้ ย
<laughs> กินไหมลุงนะ กัดกินลุงนะ
กินนมอีกบ่อยากกินไปได้ติ
อืมกินนมเมื่อกี้เนี่ย
ทานกินข้าวสวยแล้วเนี่ย
อืมยังบ่ได้กิน
เออถ้ากินวันนึงเนี่ยหนอบ่อยากเนาะอ่ะคือว่าจะหิวแล้วล่ะ <coughs> กินก่อนบ่นึงอ่ะ
ได้
ห่อข้าวมาหั่นหน่อยนึง อ่าตบมือแล้วสมเสยสมเสยสนาว
ชมเชยได้ไหม
สมเสย
ชมเชยไหม
อีกขึ้นมา สมเสยสมเสยก่อน
ตบมือเด้
สมเสยก่อนสมเสยก่อนสมเสยก่อน สมเสยก่อน
เอาหนึ่งสองสามได้เฮ็ดไว้ได้หนึ่งสองสามนะ หนึ่ง สองสามนับแม่
อ้าวเออกั้งออกกันเลย
ไอ้เดี๋ยวบ่อยากเฮ็ดเอ
เกาะเนี่ย อ่าอันนี้ก็เป็นทางเพิ่งเพิ่น เราแรกโครงการอยู่สร้างอาชีพมั่นคงของข้าเจ้า เอาคลิปนี้ครับก็ซี ลากันไปเท่านั้นทุกคนเนาะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี